ผมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็บ่าวตี้พาทุกคนมาชมรถเฮฟนะครับผม ดูจากสภาพภายนอกอาจจะใช้ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่มันก็ยังใช้ดีนะครับผม เดี๋ยวบ่าวตี้จะพาทุกคนมาชมกันทีละอย่างนะครับผม ก่อนแรกนะครับผม เรามาชมของตัวของเฮฟนะครับ เอาอันนี้ครับ อันนี้มันก็ใช้ได้นะครับเนาะ นี่ขาตั้งนะครับ ต้องเอาถังสีมาฮองนะครับ ต้องเอาถังสีมาฮองไว้นะครับ น้ำมันมันจะหยดนะครับผม นี่นะครับ ส่วนเฮฟนี่นะครับ ใช้ยกได้ประมาณ 2 ตันนะครับผม นี่นะครับ ใช้ยกได้ประมาณ 2 ตันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ ข้างด้านซ้ายนะครับผม นี่มาเรื่อยๆ นี่ครับ ถังน้ำมันก็ซึมนะครับ ต้องดูดน้ำมันออกไว้ก่อนนะครับ เวลาจะใช้ก็มาเติมนะครับผม โคตรสุดยอดนะครับ <laughs> โคตรสุดยอดเลยครับผม คันนี้นะครับ ใช้มาประมาณหลายปีแล้วนะครับ น่าจะเกือบ 20 ปีได้นะครับผม ส่วนล้อนะครับ นี่ครับ หกล้อนะครับ หกล้อนะครับผม รถเฮฟนะครับ หกล้อนะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ ส่วนป้ายนะครับ ป้ายไม่มีแล้วนะครับผม เพราะว่าอันนี้รถคันนี้นะครับ ใช้เฉพาะในโครงการนะครับผม ไม่ได้ออกไปถนนใหญ่นะครับ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ไม่มีภาษีนะครับผม อยู่ในโครงการนะครับ ใช้ยกของนะครับ นี่ครับ ใช้ยก อันนี้นะครับผม เขาเรียกอะไร กระเบื้องหลังคานะครับผม ใช้ยกกระเบื้องหลังคานี่นะครับผม นี่นะครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านหน้านะครับผม นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านหน้านะครับ ร้านคนขับนะครับ นี่ก็จะเป็นลานคนขับนะครับผม อันนี้ขาตั้งลานคนขับนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ต้องเอาถังสีมารองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฮฟนะ นี่ครับผม ใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ก็นะครับผม นี่ครับ ใช้ได้ปกติครับ แต่ว่า นี่ครับ ผ่อสภาพเครื่องนะครับผม สภาพเครื่องนะครับ น้ำมันก็ซึม น้ำมันรั่วไปทุกที่เลยนะครับผม แต่ก็ยังใช้งานดีนะครับผม มีเครื่องบินกำลังบินผ่านนะครับผม นะครับ อันนี้สำหรับด้านคนขับนะครับ เอาสำหรับภายในรถนะครับผม เอา กุญแจมีไว้นะครับ สตาร์ทได้ปึ๊บ สุดยอดครับผม นี่นะครับ เบรกนะครับผม คลัตช์ใช้ได้ปกติครับเบรกนี่ถ้าเราจะเบรกเราต้อง ย่ำหลายๆครั้งนะครับผม เรา ต้องทิ้งระยะเบรกไว้สัก10 เมตรนี่ครับถึงจะเบรกได้นะครับผม ถ้าไปนี่จะเบรกปุ๊บไม่ได้นะครับเพราะเบรกมันไม่ติดนะครับผม มันต้องทิ้งระยะห่างน้อยนะครับผมถ้าจะเบรกนี่นะครับ นี่นะครับ กระจกกระจักไม่มีอะไรสักอย่างแล้วนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับ <laughs> เกียร์ออโต้นะครับ เขาได้เฉพาะ2เกียร์นะครับผม เลื่อนหน้ากับถอยหลัง <laughs> เลื่อนหน้ากับถอยหลังอย่างเดียวนะครับผม <laughs> ออโต้มากนะครับเกียร์นี่นะครับผม แต่มันก็มีคลัตช์นะครับ แต่มันก็มีคลัตช์นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ <laughs> ส่วนเบรกมือนะครับใช้ไม่ได้นะครับผมต้องเอาหินรองนะครับผม <laughs> นี่ครับต้องเอาหินมาหนุนไว้นะครับ <laughs> เบรกมือใช้ไม่ได้นะครับผม <laughs> นี่ครับสภาพด้านหน้านะครับผม นี่นะครับด้านหน้ารถนะครับผม เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆนะครับผมนี่นะครับ ไปหมดแล้วนี่ครับใช้ไม่ได้สักอย่างแล้วนี่นะครับ ใช้ไม่ได้สักอย่างแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเพาะช่วงล่างนะครับนี่นะครับผม ช่วงล่าง ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่มันอาจจะดู ไม่สะอาดนะครับ <laughs> น้ำมันเครื่องมันซึมนะครับผม นี่นะครับ พาชมกันรอบๆคันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวตี้จะขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมยังมีอีกหลายๆคันนะครับผมอีกรถลัมเปอร์นะครับผม แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นรถน้ำนี่นะครับผมเดี๋ยวบ่าวตี้จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ